สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ เหมือนเดิมนะ เราดูให้กับเป็น general reading นะสำหรับคนทั่วไปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งใน Facebook IG แล้วก็ YouTube เนาะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะ แล้วก็ คนที่สนใจเรียน ดูไพ่นะคะ ก็ ตอนนี้อาจารย์ออกหนังสือมาแล้วนะ ใครสนใจติดต่อซื้อได้นะคะ ข้างในเป็นภาพขาวดำนะคะ จะบอกรายละเอียดกับไพ่นะคะ ตั้งแต่ ราศีของไพ่พื้นฐานของไพ่ตำแหน่งการวางการเงินความรักสุขภาพนะคะ การเสริมดวงต่างๆนะ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะนะ อันเนี้ยพอไปอ่านแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าอ่านแล้วพอจะมาใช้จริงมันจะได้ผลอะไรยังไงแบบยังไม่มีประสบการณ์ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอ ทุกอย่าง เริ่มเปิดหมายถึงว่าโควิดซาลงแล้ว แล้วเปิดสอนเนี่ยมาเรียนได้นะคะ มันก็จะทำให้เราเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีพื้นฐานกับตรงนี้ไปแล้วเนาะ เอาไพ่ติด มีพื้นฐานกับตรงนี้ไปแล้ว มันจะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ก็ ส่วนคนที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ตาม LINE ID ที่อยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ เบอร์โทรที่อยู่ด้านหน้าติดต่อมาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคารเนาะ เดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะกลัวหล่น ก็ ถ้าถามว่าคนวันอังคารเนี่ยภาพรวมไพ่ถือว่าค่อนข้างดีนะในมุมมองของอาจารย์นะคะ คือตอนนี้การงานของคุณนะ ถ้าคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศ ราชการเนี่ยถือว่าดีนะ หรือว่า งานที่ไม่อยู่กับที่ถือว่าดีนะคะ งานที่เกี่ยวกับโลจิสติก การส่ง เข้าของเข้าออกหรือชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีนะคะนะ คือแล้วก็ คุณอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ถ้าบางคนบอกอ๋อแล้ว work from home อย่างเงี้ยจะยังไงก็คือขอให้อดทนไปก่อนนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวหรือ บ้านเราบ้านเดียวตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์แบบ ทั่วโลกอะเนาะเข้าใจแหละบางคนก็รู้สึกแย่มากกับหรือจิตตกมากนะ อาจารย์เองก็แบบมีเป็นเหมือนกัน เพราะว่า มันตอนนี้มันต้องหยุดนิ่งอ่ะ ก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะแต่ถ้าถามว่าในงานของคุณอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะถ้าเกี่ยวกับการเดินทางราชการโลจิสติกถือว่าดีค่ะนะคะนะแล้วคุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณด้วยนะให้ความช่วยเหลือนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าการเงินของคุณเนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยแล้วถ้าเกิดคุณมีทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ที่เป็นเกี่ยวกับความมงคลเช่นงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเพิ่งไปไหว้อะไรมาอย่างเงี้ยนะ ถือว่าดีค่ะนะคะถือว่าดี นะ มันจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นแต่ตอนนี้พอถ้าเกิดคุณมีการที่แบบ รู้จักคนใหม่ๆหรือเพิ่งเข้าสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นหรือมี connection ใหม่ๆเกิดขึ้นก็อาจจะเตือนว่าให้ระวังนิดนึงเพราะว่าคนใหม่ๆบางทีเรายังไม่รู้จักอะนะไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ดีนะคะแต่หมายถึงว่าให้ระวังหรือคุณอาจจะมีความรู้สึก ระแวดระวังกับใครบางคนอยู่นะว่าคนนี้เขามาดีหรือเปล่านะคะนะแต่อาจารย์มองว่าถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะเป็นผู้ใหญ่กว่า ถือว่าดีนะคะ ทีนี้เนี่ย ในตำแหน่ง ที่บ้านคุณตอนนี้นะก็ถือว่าโอเคนะ อยากจะบอกว่าให้บ้านเนี่ยเปิดไฟสว่างนะทำบ้านให้สว่างตลอดเวลานะคะ นะทำบ้านให้สว่างไสวตลอดเวลาถ้าไหว้พระ หรืออะไรเงี้ยไหว้พระสวดมนต์ก็จุดเทียนถวายด้วยก็ดีนะคะแต่ว่า อย่า <laughs> จุดแล้วแบบทิ้งไว้นะแบบหมายถึงว่าจุดทิ้งไว้ออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าคุณถ้าเกิดคุณไหว้พระสวดมนต์หรือ ถวายเครื่องเซ่นไหว้วันนี้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางจุดเทียนหน่อยก็ดีนะคะนะมันจะนำมา ซึ่งช่องทางแบบว่าที่ดีให้กับคุณนะคะ นะ แล้วคุณอาจจะมี เรื่องใหม่ๆที่เป็นผู้ใหญ่หรือคนที่แก่กว่าเนี่ยมาให้คำแนะนำ หรือ เสนอโอกาสอะไรบางอย่างให้กับคุณนะ ก็ถือว่าดีค่ะถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่านะแต่ว่าคนคนนี้ เขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่า มีความรู้หมายถึงว่าประสบการณ์ดีกว่าประสบการณ์อะดีมากทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดจะ เข้าหาเขานะคุณต้องเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็มุ่งมั่นพอสมควรนะเพราะว่าคนนี้เขาจะให้โอกาสไม่ใช่แค่ให้โอกาสแต่เขาจะดูการกระทำของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้ว ช่วงนี้เนี่ยถ้า มีการเดินทางไกลหรือทางน้ำนะ ให้ระวังนิดนึงหรือผู้หญิงในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยหรือมีเหตุเดินทางร่วมกันเนี่ยให้ระวังนิดนึงเนาะแบบ มันก็อาจจะไม่ได้แบบอะไรรุนแรงอาจจะมีเรื่องขรุขระเช่นแบบ อย่างที่อาจารย์โดนมาเนี่ยการเดินทางแบบมีปัญหา นะ สนามบินปิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ประมาณอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็อย่าไปหงุดหงิดนะคะถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะแต่อาจารย์จะแนะนำว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำนิดนึงนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำนิดนึง ทีนี้เนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ถ้าคนมีคู่นะคะ หรือไม่ก็ คนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ partner หุ้นส่วนเนี่ยก็ได้นะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือมีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะ มีปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะอาจจะ มีผลกระทบตามมาให้ไปตรวจเรื่องระบบกระเพาะเรื่องน้ำย่อยหรือกรดไหลย้อนหน่อยก็ดีนะคะนะ ถ้าเป็นไปได้อย่างที่อาจารย์บอกให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเช่น ซื้อน้ำให้กับบุคลากรการแพทย์ก็ได้นะคะ หรือว่าซื้อยา นะ ซื้อยา ทำสังฆทานอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะถ้าเราแก้เคล็ดแล้วก็แนะนำให้ไปหาหมอด้วยแต่บางคนบอกแบบเป็นนิดเดียวไม่อยากหาหมอเข้าใจเนาะเพราะตอนนี้แบบมันค่อนข้างยากในการเดินทางไปโรงพยาบาล ก็ลองแนะ ทำตามที่อาจารย์แนะนำดูก่อนเนาะว่าเป็นยังไงนะคะนะ ทีนี้เนี่ยไพ่ขึ้นตรงกันอีกแล้วนะคะให้ระวัง คนที่ เราร่วมงานด้วยบางคนโดยเฉพาะในรุ่นราวคราวเดียวกันหรือเด็กอายุน้อยกว่านะ ว่าคนนี้เป็นยังไงแต่อย่าถึงขั้นหวาดระแวงจนวิตกนะอาจจะต้องแค่ ระแวงแบบระวังอ่ะคือแค่ระวังตัวแต่ว่าอย่าไปวิตกกับมันมากนะ เพราะนั้นน่ะก็ให้ระวังตรงนี้หน่อยว่าเราติดต่ออะไรกับใครยังไงคนนี้เราไว้ใจได้ไหมนะ แล้วก็ในเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะถ้าตอนนี้มันมีอะไรติดขัดนะ ไหว้เจ้าที่นะไหว้เจ้าที่ด้วยผลไม้5อย่างนะ ไหว้เจ้าที่ด้วยผลไม้5อย่างจะดีนะคะ หรือว่าคุณทำบุญอะไรให้กับ ผู้ที่ ประสบปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้คนที่ป่วยอยู่เป็นโควิดแล้วหรือบุคลากรการแพทย์หรือคนที่เขาขาดแคลนอาหารนะ แล้วส่งบุญให้กับเจ้าที่อย่างนี้ก็ได้นะทำได้เหมือนกันค่ะนะมันจะทำให้หน้าที่การงานของคุณดีขึ้นแต่อาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้คุณน่ะ ไหว้เจ้าที่ด้วยผลไม้5อย่างอย่าลืมน้ำด้วยนะคะนะ มันจะช่วยได้เยอะเลยนะ ทีนี้เนี่ยเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยถือว่าดีนะถ้าเกิดใครที่แบบว่า ชอบ ความเสี่ยงเนาะ <laughs> ทุกต้นเดือนและกลางเดือนเป็นต้นหรือสายคณิตศาสตร์เนี่ยลองไหว้พญานาคดูนะคะ แล้วลองขอดูนะเพราะดูแล้วอะเดือนหน้าคุณอาจจะมีโชคลาภหรือว่า ใครบอกว่าไม่ใช่สายนี้ลองไหว้พญานาคนะคะ ไหว้พญานาคหรือทำบุญตักบาตรให้กับท่านด้วยก็ได้นะคะ นะแล้วส่งบุญให้ท่านก่อนที่คุณจะขออะไรนะ ลองดูนะคะแต่ว่าไพ่ของคุณเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะเกี่ยวกับบริวารคนรอบข้างแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเรื่อง สุขภาพของคู่หรือตัวคุณเองหรือว่าหุ้นส่วนของคุณน่ะเนาะ อาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงแต่เราลองแก้เคล็ดอย่างนี้ดูก่อนแล้วกันส่วนใครที่คิดว่า ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไม่เป็นไรนะคะเอาที่คุณสะดวกใจเลยไม่ว่ากันเนาะถ้าเราแบบ ทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดใจไม่สะดวกใจก็ไม่ต้องทำค่ะนะคะก็ยังไงก็ขอให้ ทุกคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปนะคะอย่าลืมนะคะไปไหนมาไหนดูแลตัวเองให้ดีนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในเดือนกันยายนเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ